เพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะวันนี้เมย์ก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะ มาเดินเลาะชมตลาดน้ำสามโคกนะคะเพื่อนๆค่ะก็อยู่ในตัวอำเภอสามโคกเก่านะคะจังหวัดปทุมธานีนะคะเพื่อนๆค่ะก็วันนี้แดดจ้าร้อนมากๆเลยนะคะเมย์ก็เลยถือโอกาสวันนี้ก็มาหาไหว้พระนะคะหลายๆที่แล้วก็มาแวะเดินตลาดอิงน้ำก็ยังเช้าอยู่นะคะก็ยังไม่ค่อยมีคนนะคะ แล้วเห็นเมย์คิดว่าวันนี้เป็นวันหยุดนะคะก็อาจจะมี ของขายอะไรเยอะนะคะก็เดี๋ยวลองจะเดินเข้าไปชมข้างในดูอีกทีนะคะเพื่อนๆค่ะ ว่าตอนนี้มีอะไรบ้างนะคะ จะข้ามไปฝั่งนู้นนะคะเพื่อนๆค่ะไปดูว่าฝั่งนู้นตลาดด้านในจะมีอะไรขายมั่งไหมคะวันนี้นะคะตลาดอิงน้ำสามโคกนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็วันนี้บรรยากาศก็เงียบๆนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็มีร้านเป็นร้านเก่าๆนะคะเป็นร้านเก่าโบราณนะคะเป็นตลาดเก่าแก่โบราณนะคะตลาดสามโคกนะคะเพื่อนๆค่ะ
ไอติมกะทิโบราณจ้าแก้วละ20 บาทนะจ๊ะ ไปโรงพยาบาลมา ไอติมกะทิโบราณแก้วละ 20ค่ะ
มีไอติมกะทิโบราณนะคะเพื่อนๆ
รับไหมคะไอติมกะทิโบราณนะคะร้านกาแฟข้ามคลองคาเฟ่สเต็กเฮาส์เชิญนะคะ
อันนี้ไม่ทราบโอ้เป็นร้านกาแฟข้ามคลองคาเฟ่ที่อยู่ติดริมฝั่งแม่น้ำนะคะ
ร้านสเต็กกำลังปรับปรุงนะคะข้ามคลองคาเฟ่สเต็กเฮาส์ร้านเดียวกับร้านนี้นะคะ
ก็เข้าตรงนี้นะคะ เข้าตรงนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ
เชิญข้างในค่ะเข้าไปถ่ายรูปข้างในก็ได้นะจ๊ะ
ก็เป็นคาเฟ่กาแฟนะคะ
ค่ะร้านกาแฟข้ามคลองคาเฟ่ค่ะเชิญนะคะ
เงียบๆร้านขายยาเก่าๆโบราณนะคะเพื่อนๆค่ะ ร้านก็ส่วนใหญ่จะปิดนะคะเพื่อนๆเงียบมากเลยนะคะ <laughs> ข้างในไม่ค่อยมีอะไรนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้ เป็นอะไรที่เงียบมากเลยนะคะ ฮะ เงียบจนแอดเมย์กลัวเลยนะคะเพื่อนๆร้านปิดนะคะ ไม่ค่อยมีร้านที่เปิดเลยนะคะเพื่อนๆส่วนใหญ่ร้านจะปิดนะคะ ก็เป็นร้านเก่าแก่โบราณเนาะ แล้วไม่รู้มันเดินทะลุไปถึงไหนได้มั่งนะคะเพื่อนๆค่ะแต่เห็นน้องข้างนอกบอกว่าเดินไปวัด วัดบางเตยอะไรบางเตยนอกบางเตยในอะไรได้นะคะเดี๋ยวเมย์จะลองเดินเข้าไปนะคะเพื่อนๆค่ะไหนๆก็เดินมาแล้วนะคะ <laughs> ไหนๆก็มานะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราก็จะลอง มาดูว่า เดินลุตลาดไปนี่มันจะไปได้ถึงไหนคะเพื่อนๆค่ะ และเมย์จะกลับถูกไหมคะเนี่ยตรงไปข้าวสูตรอาม่า ข้าวต้มเป็ดเห็ดหอมนะคะข้าวหมูกรอบ ข้าวหมูแดงก๋วยจั๊บนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดสูตรโบราณนะคะตรงไหน <laughs> เงียบมากเลยนะคะเพื่อนๆ นะ เมย์จะโดนผีหลอกไหมคะเนี่ยเพื่อนๆค่ะ ร้านปิดหมดเลยนะคะ ร้านทองก็มีนะคะแต่ว่าไม่ได้เปิดนะเพื่อนๆค่ะ ตลาด อิงน้ำสามโคก ปิดแค่นี้เองเหรอ มีแค่นี้เองเหรอเนี่ย แล้วตรงนี้ไปไหนอ่ะ ตรงนี้คือไปไหนคะ <laughs> ไอ้เมย์ก็งงเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวขอถามชาวบ้านแถวนี้ก่อนนะคะ ก็ วันนี้ปรากฏว่าตลาดไม่เปิดเลยนะคะเพื่อนๆมีแค่นี้เองนะคะ ตลาดอิงน้ำสามโคก ปรากฏว่าวันนี้ ตลาดปิดนะคะร้านรวงปิดกันหมดเลยนะคะ เอเมย์ก็เห็นเป็นวันหยุดนะคะก็แค่ตรงนี้เองนะคะก็ต้อง กราบขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วย เงียบมากเลยนะคะนึกว่ามาเดินเป็นเพื่อนแอดเมย์แล้วกันนะคะเพื่อนๆค่ะขอจบคลิปลงคลิปตลาดอิงน้ำสามโคกไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะแต่แอดเมย์จะไปวัดต่อแล้วนะคะ บ๊ายบาย ตอนนี้เมย์ก็เดินอยู่หน้าร้านนะคะปลาสลิดแดดเดียวนะคะทำเองนะคะเพื่อนๆค่ะ มีโลละ220 200นะคะตัวใหญ่ๆน่ารับประทานนะคะเพื่อนๆค่ะตลาดอิงน้ำสามโคกนะคะ เมย์ก็มาถึงแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะก็จะพาเดินเลาะนะคะเข้าไปชมตลาดด้านในนะคะว่าวันนี้มีอะไร ให้ดูหรือว่ามีอะไรน่าทานบ้างนะคะเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดนะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเมย์ไม่ได้เข้ามานานแล้วนะคะ วันนี้มาไหว้พระแถวนี้ก็เลยเดินมานะคะเดินเข้ามา ดูนะคะพาเพื่อนๆมาชมนะคะตลาดอิงน้ำสามโคกนะคะวันนี้ ก็
ขนมตาลนะจ๊ะขนมตาลบัวลีอยข้าวเหนียวจ้า
ม เป็นตลาดเก่าแก่โบราณนานแล้วนะคะตั้งแต่ที่เมย์มาอยู่ที่ปทุมใหม่ๆเมื่อก่อนตรงนี้ก็จะเป็นตลาดเก่าแก่นะคะก็เคยเป็น จะมี โรงพักเก่าอยู่ที่นี่แต่ตอนนี้ย้ายไปแล้วเนาะแล้วก็ไปรษณีย์ด้วยแล้วก็ย้ายกันไปหมดแล้วนะคะ ทีนี้ก็เลยมาจัดทำเป็นตลาดอิงน้ำสามโคกนะคะ ก็ขายผลิตภัณฑ์ ผลไม้และก็อาหารจากฝีมือชาวบ้านย่านนี้นะคะด้านในก็จะเป็นตลาดเก่าแก่นะคะ ก็วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ เมย์ก็เลย ลองแวะเข้ามาดูนะคะว่าจะมีอะไร ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมไหมนะคะ ร้านก็ยังไม่เปิดกันหลายร้านนะคะ เมย์ก็ไม่ทราบว่าเขาจะเปิดช่วงไหน ตรงนี้มันจะเป็นร้านอาหาร นะคะ ร้านอาหารจีน นี่ก็จะเป็นร้านเจ๊หยองนะคะ ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ต้มยำนะคะ สูตรโบราณนะคะ ก็มีชื่อดังนะคะในตลาดสามโคกนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ จะมีร้านหมูสะเต๊ะนะคะ ตรงนี้ก็อร่อยนะคะ เมย์เคยซื้อไปทานที่บ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็ยังเงียบๆอยู่นะคะ ไม่ทราบว่าวันนี้ตลาดเปิดหรือเปล่านะคะ เมย์ก็ มาไหว้พระแถวนี้ก็เดินท่อมๆท่อมๆต่อนั่งรถ มาเดินดูนะคะว่าจะมีอะไรให้เราชมบ้างนะคะก็เงียบๆนะคะ วันนี้เงียบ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 มากเลยนะคะ
ระวังหลานตกนะ
อ๋อเป็นร้านอาหารนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นร้านอาหารล้านนานะคะ วันนี้เงียบมากๆเลยนะคะ นู้นก็จะเป็น ปกติตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารแต่น่าจะปิดไปแล้วนะคะตรงนู้นก็ข้ามคลองคาเฟ่นะคะ เป็นคาเฟ่สเต็กเฮาส์นะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่ทราบว่ามันเข้าทางด้านไหนได้บ้างนะคะ แต่ตรงนี้เป็นคลองนะคะเพื่อนๆค่ะ ดูนะคะ ทัศนียภาพนะคะ ริมคลองตรงนู้นก็ด้านนู้นก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวลองข้ามคลองไปดูก่อนนะคะว่าฝั่งนู้นจะมีอะไรให้เราดูเราชมไหมนะคะ ตลาด
ไม่ค่ะเป็นขายประจำ แต่ว่าขายฟรีนะ ขายเป็นแบบมันเป็น free market
ก็ข้ามสะพานนะคะ เป็นสะพานปูนเล็กๆนะคะ ตลาดอิงน้ำสามโคกนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ เดี๋ยวก็จะข้ามสะพานไปดูฝั่งนู้นว่ามีอะไรให้เราดูไหมนะคะเพื่อนๆค่ะ